โอ้ยทำไมมันลมแรงแบบนี้นะเนี่ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วเฮ้ยเสือโฮ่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  เจ้ามนุษย์หน้าโง่หลงมาทางนี้แล้วคิดเหรอว่าข้าจะให้ผ่านทางไปง่ายๆมามะไม่ข้าหม่ำเนื้อซะดีๆ มามะ โอ้ย เสืออะไรวะเนี่ยเสียงน่ากลัวจังเลยโอ้ยหยุดนะหยุดนะ ชินบีคิสเพเข้าไปท่องโลกของบาร์บี้ด้วยกันกดติดตามเลย นี่มันราชสารจากเมืองพาราณสีนี่นาไหน ว่ายังไงเนี่ยโอ้ยสายตาก็ไม่ค่อยดีร้านแว่นแถวนี้ก็ไม่เปิดซะด้วยสิเนี่ยโอ้ยแว่นเนี่ยเหยียบแตกไปตั้งแต่วันก่อนแล้วอะไรนะ เจ้าหญิงชันธนาลูกของข้า ต้องการอภิเษกสมรสกับเจ้าชายปิ่นทองได้โปรดส่งเจ้าชายปิ่นทองมาแต่งงานกับลูกสาวของข้า โอ้ตาย โอ้เมืองนี้แปลกๆนะ สู่ขอผู้ชายก็ได้ด้วยโอ้แต่ช่างเถอะถึงยังไงมันก็คงจะดีกว่าอีนางแก้วหน้าม้าก็แล้วกันดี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 อย่างน้อยเมืองพาราณสีนั่นน่ะก็มั่งคั่งมีเพชรพลอยจินดามากมายเอาละข้าตกลงจะส่งปิ่นทองเนี่ยไปอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงฉันธนา อะไรนะเพคะเสด็จพ่อ จะส่งเจ้าพี่ปิ่นทองเนี่ยไปประพาสป่าเหรอเพคะโอ้ยดีเพคะเสด็จพ่อขอแก้วไปด้วยนะเพคะ ไม่ได้ตามกฎมนเทียนบานเนี่ยผู้หญิงจะไม่ตามผู้ชายเข้าไปประพาสป่าเป็นอันขาดตอนนี้มีช้างเผือกมาปิ่นทองจะต้องไปคล้องช้าง อ๋อ โธ่ แล้วเสด็จพี่จะไปกี่วันแล้วเพคะ ก็น่าจะไปสัก 2-3 เดือนนะ อุ้ยตาย ไปเที่ยวป่ายังไงเพคะตั้ง 2-3 เดือนน่ะ โอ้ยเจ้านี่ไม่รู้อะไรช้างเผือกเนี่ยมันเป็นของหายากเป็นของคู่บ้านคู่เมืองถ้าหามาได้ง่ายๆแล้วเขาจะให้กษัตริย์ไปคล้องทำไมเล่า โอ้ย หม่อมฉันคงคิดถึงเสด็จพี่ปิ่นทองแย่เลยนะเพคะ เออนะเดี๋ยวปิ่นทองก็กลับมาเองแหละแต่มีกฎมนเทียนบานออกไว้นะว่าถ้าเกิดสามีออกไปคล้องช้างเนี่ยภรรยาจะต้องตั้งท้องฮะ ตั้งท้องให้แก้วตั้งท้องนี่แหละเพคะใช่ถ้าเจ้าเนี่ยไม่ตั้งท้องเมื่อปิ่นทองกลับมาเจ้าจะต้องถูกประหาร อ๋อ ตายแล้วยังไม่เคยเข้าหอด้วยกันจะท้องได้ยังไงล่ะเพคะ มันเรื่องของเจ้าก็กฎมนเทียนบานมันบอกเอาไว้อย่างนี้อ่ะถ้าเจ้าไม่ท้องก็เตรียมตัวตายได้เลยลูกแก้วของพ่อ เสด็จพ่อพะยะค่ะเสด็จพ่อจะให้ลูกไปคล้องช้างจริงๆเหรอพะยะค่ะโอ้ยลูกไม่ถนัดลูกถนัดแต่เล่นว่าวนะพะยะค่ะ เฮ้ยนั่นเป็นแค่ข้ออ้างที่พ่อบอกนางแก้วความจริงแล้วพ่อจะให้ลูกไปแต่งงานกับผู้หญิงที่สวยเลอเลิศในปัตตภีเลยล่ะลูก โอ้จริงเหรอพะยะค่ะจริงสิพ่อจะหลอกทำไมเล่า เอ้าแล้วเสด็จพ่อรู้ได้ยังไงล่ะพะยะค่ะว่าสวยเลอเลิศในปัตตภีน่ะ เออนะรู้ก็แล้วกันน่ะเจ้ารีบเดินทางไปเมืองพาราณสีดีกว่าเมื่อเจ้ากลับมาแล้วนางแก้วหน้าม้ามันไม่ท้องมันก็จะถูกประหาร โอ้เยี่ยมเลยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อถ้าอย่างนั้นลูกเตรียมตัวไปเดี๋ยวนี้แหละ เสด็จพ่อกับเสด็จพี่ปิ่นทองต้องหาเรื่องประหารแก้วอีกแล้วแน่ๆเลยเจ้าอีโต้ทำไมถึงได้เป็นไทยหลายแบบนี้นะแก้วนี่จะท้องได้ยังไง ในเมื่อยังไม่เคยเข้าหอกับเสด็จพี่ปิ่นทองเลยสักกะตีดเดียวอ่ะ นั่นน่ะสิแก้วเอ้ยตายแล้วคราวนี้ตายแน่ๆเลยแก้วเอ้ยเอายังไงดีเนอะโอ้ยอีโต้ก็ปวดหัวเฮ้ย อยู่ๆใครมันจะท้องได้ล่ะเนี่ย นั่นน่ะสิ หรือว่าเราจะไปปรึกษาพระฤาษี อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะไปปรึกษาพระฤาษีได้ยังไง เรื่องท้องเรื่องไส้มันไม่ใช่กิจของพระฤาษีเดี๋ยวก็ศีลขาดหรอกเอาอย่างนี้สิแก้วแก้วเนี่ยก็ถอดหน้าม้าออกแล้วก็ไปดักรอพระปิ่นทองพระปิ่นทองเห็นแก้วจะต้องติดใจในความสวยแล้วก็หลงรักแก้วไงล่ะ อ๋อจริงด้วยอีโต้อุ้ยช่างเป็นมีดที่ฉลาดเลอเลิศอุ้ยตายแล้วเก่งมากเลยถ้าอย่างนั้นเราจะต้องรีบไปดักหน้าเด็ดพี่ก่อนที่เด็ดพี่เนี่ยจะไปถึงเมืองพาราณสี ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจะไปเรียกเจ้าเรือเหาะมาเดี๋ยวนี้แหละ ขณะพระปิ่นทองเดินทางเพื่อจะไปเมืองพาราณสีได้เกิดพายุใหญ่ฝนตกกระหน่ำรุนแรงมากแถมยังมีเสือออกมาดักหน้าทำให้เดินทางไปไม่ได้อีก สวัสดีทุกคนข้าเป็นเสือนะเสือจริงๆไม่ใช่แมวแล้วข้าก็ไม่ใช่เสือธรรมดาด้วยนะเป็นเสือเทวดาแปลงกายลงมาไหนพระปิ่นทองอยู่ไหนข้ามีหน้าที่ต้องไปทำให้พระปิ่นทองหลงทางเอาละนะข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละซ่อนตัวอยู่ในนี้ก่อนคงไม่มีใครเห็นหรอกนะ โอ้ยทำไมมันลมแรงแบบนี้นะเนี่ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วเฮ้ยเสือโฮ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  เจ้ามนุษย์หน้าโง่หลงมาทางนี้แล้วคิดเหรอว่าข้าจะให้ผ่านทางไปง่ายๆมามะไม่ข้าหม่ำเนื้อซะดีๆ มามะ โอ้ย เสืออะไรวะเนี่ยเสียงน่ากลัวจังเลยโอ้ยหยุดนะหยุดนะ เสือช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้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 ตายแล้วอุ้ยชนโอ้ยใครเนี่ยมาชนเรา โอ้ ว้าว สวย สวยมากโอ้ยนางฟ้า นางฟ้ามาจากไหนเนี่ยอุ้ยตายแล้วอย่ามาจับเนื้อต้องตัวข้านะ ตายแล้วอุ้ยน่าเกลียดจังเลยอยู่ๆก็มากอดข้าชนแล้วจะขอโทษสักคำก็ไม่มีจ้องเอาจ้องเอา โอ้ขอโทษทีขอโทษทีน้องสาวเจ้าทั้งสวยงามเหลือเกินน่ะ <laughs> จีบได้ไหมจ๊ะ อุ๊ยตายเพิ่งเจอหน้าครั้งแรกก็จะมาขอจ้องขอจีบอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ โอ้นี่มันยุค 4G แล้วนะจ๊ะน้องสาวจะมัวเล่นตัวเขินอายไปทำไมอ่ะเดี๋ยวละครมันจะไม่จบนะพี่ว่าเรามารีบๆรักกันเลยดีกว่า บ้าอุ๊ยตายแล้วเขาเป็นผู้หญิงยิงเรือจะให้มารักผู้ชายง่ายๆได้ยังไงมีลูกมีเมียหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย โอ้ยลูกเมียพี่ไม่มีหรอกจ้าน้องสาวพี่เนี่ยเดินทางรอนแรมมาในป่าเพื่อที่จะมาคล้องช้างน่ะ เอ้ยแสดงว่าเป็นกษัตริย์นะสิถึงได้มาคล้องช้าง พี่เนี่ยชื่อปิ่นทองเป็นเจ้าชายของเมืองมิถิลาน่ะ อ๋อเจ้าชายปิ่นทองที่มีเมียเป็นแก้วหน้าม้านั่นเองใช่ไหมล่ะคะ เอ้าทำไมน้องถึงได้รู้ล่ะอุ้ยใครๆเขาก็ล่ำลือกันว่าเจ้าชายปิ่นทองเนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนม้า โอ้ยอย่าไปพูดถึงนางแก้วหน้าม้านางอัปรักษ์คนนั้นเลยนะ นี่มันเป็นเรื่องของเราสองคนนะจ๊ะว่าแต่น้องเนี่ยชื่ออะไรเอ่ย ชื่อมณีรัตนาจ้ะ โอ้ถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเราไปหาอะไรเงียบๆคุยกันดีไหมจ๊ะน้องมณีรัตนา ได้จ้า พระปิ่นทองได้มาพบกับแก้วที่ถอดหน้าม้าออกทั้งคู่ตกหลุมรักในกันและกันแล้วก็อยู่ร่วมกันกลางป่าเป็นเวลา1 เดือนเต็มๆ
ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ ตำนานผีทะเล ผีทะเลเป็นผีชนิดหนึ่งที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของคนที่เสียชีวิตในทะเล ผีทะเลมักปรากฏให้เห็นหลายลักษณะ บ้างก็อาจปรากฏในรูปลักษณ์ของคนที่เดินลากปลาตัวใหญ่ขึ้นมาจากทะเล เนื่องมาจากถูกปลากินจนตาย โอ้ย มันฆ่าฉัน ฉันต้องตายเพราะมัน เพราะฉะนั้น ฉันต้องกลับมาแก้แค้น มามะ ใครจะเอาปลาตัวใหญ่ไปกินเนี่ย ก็มาเอาไปแล้ว ข้าฆ่ามาให้แล้วนี่ เอาไปเลย หรือบ้างก็ปรากฏตัวให้ชาวประมงเห็น โดยขึ้นมาบนเรือในยามวิกาล ขณะที่ชาวประมงกำลังออกเรือหาปลา ซึ่งผีทะเลที่ขึ้นมาบนเรือในลักษณะนี้ มักจะมาในรูปแบบของดวงไฟที่สว่างอยู่บนเสากระโดงเรือ ซึ่งชาวประมงมีความเชื่อโดยทั่วกันว่า ถ้าผีทะเลได้ขึ้นมาเกาะบนเสากระโดงเรือของชาวประมงลำใด จะส่งผลให้เรือลำนั้นอับปางลงทะเลในที่สุด พี่จ๋า มาดูนั่นสิ ผีทะเล ผีทะเลมันเกาะอยู่บนกระโดงเรือของเราจ้า ตายแล้ว มันมาเกาะอยู่บนเรือเราแบบนี้เรือเราก็ต้องล่มนะสิ ไม่ได้การแล้ว ข้าว่าเราต้องรีบกลับแล้วล่ะ มันจะทันเหรอจ๊ะพี่ ดูสิ ฝนทำท่าจะตกมาแล้ว โอ้ย ฉันกลัวจังเลยจ้ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ข้าจะปกป้องเองเอง มาเถอะ มาเถอะ รีบไปหลบอยู่หลังเรือเร็วเข้า ปรากฏการณ์ผีทะเล ไม่ได้มีเพียงในประเทศไทยเท่านั้น แต่ชาวตะวันตกก็มีความเชื่อในทำนองนี้เช่นกัน โดยเรียกกันว่า เปลวเพลิงแห่งเซนต์เอลโม ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดไฟฟ้าสถิตในอากาศ แล้วไหลลงสู่ที่ต่ำ โดยผ่านวัตถุอย่างเสากระโดงเรือ เหตุการณ์เช่นนี้มักจะเกิดขึ้นในวันที่มีฝนตกและมีพายุฝนรุนแรง ในด้านของวรรณคดีไทยก็มีการกล่าวถึงผีทะเลเอาไว้เช่นกัน โดยพบในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี ซึ่งเป็นบทประพันธ์เอกของสุนทรภู่ ผีทะเลในเรื่องนี้ก็คือนางผีเสื้อสมุทรผู้เป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์ร้ายกาจ มีอำนาจมากมาย และเป็นใหญ่ที่สุดในบรรดาภูตผีทั้งหมดที่สิงอยู่ในทะเล แต่ในปัจจุบันคำว่าผีทะเลกลับเปลี่ยนความหมายไปจากเดิมและมักใช้เป็นคำด่าทอหรือคำติที่ออกแนวแกมหยิกแกมหยอก มากกว่าจะใช้เป็นคำที่เรียกภูตผีปีศาจจากท้องทะเล หน่อยแน่ แกแย่งของของฉันไปเหรอเอามาเดี๋ยวนี้นะนางผีทะเล